กลัวว่าความคิดถึง ที่มันส่งไปไม่ถึงเธอ
สวัสดีเพื่อนๆ พ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับผมยินดีต้อนรับสู่ TAE Society นะครับ Channel ของคนรักเกมเศรษฐีนะครับ ก็อยู่กับแอดมินเต้เช่นเคยนะครับผมก็ก่อนดูคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ ติดตามผมด้วยนะ ก็วันนี้มาพบกับอีเวนต์ใหม่นะครับผมอัปเดตประจำวันที่ ยี่สิบหก มีนาคมนะฮะ ก็เป็นการอัปเดตแผนที่ใหม่เข้ามาในเซิร์ฟไทยนะครับ พร้อมกับการ์ดตัวละครสุดโหดนะฮะ มีชื่อว่านาเดียหรืออะไรสักอย่างหนึ่งภาษาเกาหลีอะไรวอนจูวอนชีอะไรนะครับ ก็แล้วแต่คนจะเรียกนะครับ แต่ว่าเป็นตัวละครเดียวกันแน่นอนนะฮะ ความสามารถหลักๆของเธอนะครับผมก็ เงาสามารถเคลื่อนที่ไปได้ทุกที่เพิ่มค่าผ่านทางและยกเว้นค่าผ่านทาง เดี๋ยวเราไปดูในเกมกันเลยดีกว่าครับ เปิดอีเวนต์ใหม่ในวันนี้ประกาศอาจจะยังไม่ขึ้นนะครับ เพราะว่าเพิ่งอัปเดตสดๆร้อนๆเลยนะฮะ ก็ไม่มีประกาศขึ้นนะครับ อ้อมาแล้ว แผนที่ Arena นาเดียนะครับผมเราไปดูรายละเอียดอีเวนต์กันนะครับ นาเดีย S บวกนะครับ เมื่อตกแลนด์มาร์คของฉันหรือก่อสร้างนะครับ โอกาส แปดสิบเปอร์เซ็นต์ สร้างเงาของนาเดียขึ้นมานะครับผม เมื่อตก พื้นที่เงาของนาเดีย เมื่อตกเงาของเมื่อตกเงานาเดียของฉันนะครับผม โอกาส เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เรียกฝ่ายตรงข้ามนะครับ แบบสุ่ม อืม ความสามารถเรียกฝ่ายตรงข้ามแบบสุ่มมาตกพื้นที่ โอ้โห ก็คล้ายๆกับบัตรเชิญปาร์ตี้นะครับ แต่ skill นี้จะมีในส่วนของ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ สร้างแลนด์มาร์คนะครับผม และสร้างเงาด้วย โอ้โห สุดยอดนะครับ รายละเอียดของเงานะครับ หนึ่ง นะครับ สูงสุด สี่ เงาเท่านั้นนะครับ เมื่อสร้างเพิ่มเงาที่มาก่อนก็จะหายไปนะครับ สอง เมื่อมีเงาของนาเดีย หนึ่ง เงา เพิ่มค่าผ่านทางสูงสุด สามร้อยเปอร์เซ็นต์ เมื่อเพิ่มเงานาเดีย บวก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อืม ประมาณนี้ครับ สาม เงาจะหายไปเมื่อใช้งาน และเปลี่ยนเป็น เจ้าของ หมายถึงว่าเงาจะหายไปเมื่อใช้เงาใช่ไหม หรือเปลี่ยนเป็นเจ้าของ อันนี้ก็ต้องไปลองเล่นดูนะครับ นึกภาพไม่ออกเหมือนกัน skill ที่สองนะครับ เมื่อตกแลนด์มาร์คของฝ่ายตรงข้ามโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ยกเว้นค่าผ่านทาง และย้ายไปยังเงาของนาเดีย ของฉันแบบสุ่มทันที เงาส่วนใหญ่จะอยู่บนแลนด์มาร์คถูกไหม เพราะเราสร้างเงาบนแลนด์มาร์คเนาะ ไม่แสดงผลในพื้นที่คอนเสิร์ตของเรน่าอ่าจุดจมของนาเดียก็อาจจะเป็นเรน่านะครับ ใครมีการ์ดเรน่านะครับ เอามาใช้ได้นะครับผม buff ความสามารถนะครับผมเมื่ออัปเกรดตัวละครสูงสุด สามสิบ วันนะฮะ หรือ สอง อาทิตย์ เมื่อแจ้ง เมื่อแจ้งเตือน victory ของฝ่ายตรงข้ามโอกาส เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ กักขังศัตรูสองครั้งก็คือเป็นคล้ายๆกับหมวก victory นะครับ เมื่อก่อสร้างโอกาส สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก่อสร้างแลนด์มาร์คเพิ่มทันที ก็อาจจะเป็นความสามารถของ เอ่อ เขาคาซัตนะฮะ เขาคาซัตประมาณ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ อ่ะ เรามาดูการ์ดแจกกันบ้างดีกว่าครับ การ์ดแจกในวันนี้จะจะเป็น S บวกนะครับ S S บวกนะครับผม เมื่อก่อสร้างอาคารนะครับผม โอกาส สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ อัปเกรดเพิ่มอาคารหนึ่งหลังและเพิ่มค่าผ่านทางคูณสอง เมื่อไม่แสดงผลจะเพิ่มทุก สามเปอร์เซ็นต์ ได้รับค่าผ่านทาง ได้รับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของค่าก่อสร้างเมื่อตกไปยังพื้นที่ของฉันนะฮะ เป็นแหวนของเฮนรี่นั่นเองนะครับ skill ที่สองนะครับ เมื่อก่อสร้างแลนด์มาร์คโอกาส แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สร้างหลุมดำ เมื่อตกไปยังพื้นที่หลุมดำนะครับ โอกาส แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ย้ายไปยังพื้นที่ของของฉันทันทีนะฮะ ก็คือกลับเมืองนั่นเองนะครับ ระยะเวลาอีเวนต์นะครับ จะปิดอีเวนต์นะฮะ ก่อนวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมใช่ไหมครับ แล้วก็รับเงานาดีรับนาเดีย S บวกนะครับ สองร้อย เพชรนะครับ โอเค ก็จะประมาณนี้แล้วกันนะฮะผม <coughs> โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดการตามหาของนาเดียสักนิดนึงนะฮะ ก็สะสมในส่วนของการ์ด S มังกรนะฮะ ปิดผนึกนะครับผม แล้วก็การ์ดนาเดียนะครับ เวทมนต์นะครับ ปิดผนึกนะครับ ยันนะครับ ปิดผนึกนะครับ ให้ได้ถึงอย่างละสองชิ้น ถึงจะแลกเงา ถึงจะแลกนาเดีย S บวกได้นะฮะ แต่ก่อนอื่นเราก็จะต้องหาในส่วนของมังกรปิดผนึกนะครับ ได้ข่าวว่ายันกับมังกรออกยากนะฮะ ลองไปสุ่มกันดูนะฮะ อ่า แล้วก็ยินดีด้วยนะครับกับรางวัลชนะ Battle Ground นะฮะ กับสีแดงนะครับผมก็ได้ไปเลยนะครับ ห้าร้อยถึงหนึ่งพัน เพชรก็ไปสุ่มกันนะครับ ส่วนสีที่เหลือไม่ต้องน้อยใจนะฮะ รางวัลปลอบใจอยู่ที่หนึ่งร้อยเพชรนะครับ อัปเดตใหม่นะครับ ส-สมาชิกนะครับ ครอบครัวสูงสุด สี่สิบ คนจากปกติ สามสิบ คนเท่านั้นเองนะครับ ลีกยังเหมือนเดิม โอเค เป็นเล่นรอบก็จะได้การ์ดสะสมด้วยนะฮะ <coughs> โอเค เดี๋ยวเราไปดูรางวัลล็อกอินนะครับ รับ รับรางวัลล็อกอิน หนึ่งพัน เพชรนะฮะ ถ้าเกิดแอดจำไม่ผิดนะครับ แต่ก็อย่าลืมนะว่าวันนี้เรามีนัดกัน สองทุ่มกับหมัดนวมนะฮะ หนึ่งพัน เพชร นี่ หนึ่งพัน เพชรนะครับ เราก็รับกันได้นะจ๊ะ ในส่วนของแพ็คเกจนะครับผม มีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันเขารีเซ็ตหมดแล้วเนาะ อ่า การ์ด S เนี่ยครับ S บวกของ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 นาเดียเนี่ยครับ เราจะทำยังไงใช่ไหม ก็เราก็ล็อกอินแล้วก็รับมาก่อนเลยครับ นี่ได้มาฟรีๆเลยครับ เราจะใช้ในส่วนของการอัปเกรดการ์ด S นะครับผมด้วยวัตถุดิบหูฟังนะครับ หูฟังนี้หาจากไหนอ่ะง่ายๆนะครับ ก็หาจากลูกอมดาวนะฮะ ลูกอมดาวเนี่ยครับก็จะมีแบบรายวันนะครับ วันหนึ่งก็จะได้สองครั้งนะครับ เราปักหมุดไว้นะฮะ แล้วก็แลกมาได้เลยนะครับ หรือใครที่อยากเต็มเร็วๆก็ใช้ หนึ่งพัน เพชร หนึ่งพัน ลูกอมดาวนะครับ ไม่ใช่ หนึ่งพัน เพชรได้ วิธีการอัปเกรดนะครับผมเราก็สามารถที่จะอัปเกรดด้วยวัตถุดิบที่แลกมาได้เลยนะครับ เมื่อกี้เราแลกมา อ่า โอเค เขาบอกอัปเกรด S บวกหนึ่งครั้งเนี่ยจะได้ สองแสน ทอง อ่ะ เราไปดูกันว่าได้จริงหรือเปล่าอ่า โอเค success นะครับผมก็ สาม นะฮะ จาก หก ใน สาม โอเค อ่า เราเพื่อนๆถามกันมาเยอะนะครับ ค่อนข้างที่จะเยอะมากนะครับ ว่าเงาในส่วนของ อีเวนท์ที่แล้ว อี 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 อีเนี่ย อีเวนท์ที่แล้วเนี่ยครับ Battleground เนี่ยเอาไปทำอะไร เขาก็บอกนะครับว่าใช้ในส่วนของระยะเวลาจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม ถ้าใครเก็บไว้ก็โอเคนะครับ มีสิทธิ์ที่จะได้ของดีๆ อ่า เราไป เดี๋ยวเราไปพาไปเปิดกันเลยดีกว่านะครับผมในส่วนของการ์ด Battleground นะครับ เราก็สามารถเอามาแลกได้นะจ๊ะ อยู่ตรงไหน อ่า อยู่ตรงนี้นั่นเองนะครับผม นี่เราก็ได้ หนึ่งร้อย เพชรนะครับ รับมาเลยสีเขียว แล้วก็การ์ด Battleground นะครับผม ตอนนี้ เอ่อ แปดทับหนึ่ง แสดงว่าเราได้ถึง แปด ใบนะครับ โอเค แลกมาครับ หนึ่งใบได้หนูนะครับใบที่สอง ได้หนูนะครับ ใบที่สาม ได้ A บวกเวทมนต์ปิดผนึกนะครับ ใบที่สี่ครับ ได้หนูนะครับ ห้าครับ ได้หนูครับ ใบที่หกครับ ได้หนูครับ เจ็ดฮะ A บวกปิดผนึกนะครับ แปดครับ ใบสุดท้ายขอ S บวกเลยได้ไหมครับ ปึ๊บ ได้ปิดผนึกนะครับ โอเค เราไปดูกัน อ่า เขาบอกว่า แพ็กเกจนะครับ การ์ดพิเศษนาเดีย ห้า ห้าบาท ห้า ห้าแพ็คนะครับผม ในจำนวน แปดสิบเก้า บาท เอาเรากดซื้อไปเลยครับ จะได้สอง สองแพ็กเกจนะครับ ค่อนข้างคุ้มแต่เนื่องจากว่ารวมเป็นเพชรของเราก็ประมาณ สอง สี่ร้อย เพชรเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ใครที่แบบว่าไม่มีเพชรแล้วก็อาจจะทำแบบผมเนาะ A ถึง S นะครับผมเราสามารถลุ้น แต่ไม่มี S บวกนะครับในนี้ ปึ๊บ ได้หนูครับ โอเค แพ็กเกจนาเดียนะครับ ไปดูครับ แพ็กแรก หนูกับแมวนะครับ โอ้ หนูมาเยอะมากเลย แพ็กเกจที่สองนะครับ ชื่อไม่ขึ้นแสดงว่าไม่รู้ได้อะไร ได้แมว ได้ A บวกนะครับ อ๋อ ตัวปิดผนึกเนี่ยครับ เวทมนต์เนี่ยครับ สามารถเอาไปแลกได้ด้วยนะ แต่แอดมินมีหมดแล้วอะครับผม แมวมาแล้ว หนูมาแล้ว เราขาด เขาเรียกอะไรนะ รู้สึกเหมือนจะได้งูมาด้วยไหมเมื่อกี้ แต่ทำไมงูไม่เข้าคลัง งูไม่ได้ ได้แต่หนูนะครับ เราสามารถรวมได้ด้วยนะครับผม เอาไปรวมหาวัตถุดิบนะครับ โอ้โห มาเยอะมาก เห็นการรวมแล้วท้อใจนะครับ อ๋อ นี่ก็จะมีแพ็กเกจ ยี่สิบเก้า บาทด้วยนะครับ ลดราคา ยี่สิบเก้า บาทได้อะไรเดี๋ยวเราไปสุ่มให้เพื่อนๆดูกันเลยดีกว่านะครับผม ต้องบอกก่อนว่า อาจจะได้ของดีหรือเปล่าไม่รู้นะครับ เราก็ยังไม่อ่านแพ็กเกจเลย แต่หนึ่งในนั้นก็จะมีนวมด้วยนะ ซึ่งเป็นนวมเนี่ย แอดมินยัง ยังไม่ ยังไม่เคยมีนวมเลยนะครับ เพื่อนๆลองซื้อกันแล้วหรือยังครับ อ่า เดี๋ยวถ้าเกิดใครสงสัยนะฮะ ก็จะซื้อให้ดูกันแล้วเปิดให้ดูกันเลยนะครับผม ตั๋วสุ่มจี้สุดฮิต ห้า นะครับผม ขึ้นหน้าจอเนี่ย ขึ้น ขึ้น ชื่อ ชื่อหน้ารูปเนี่ย มีแต่จี้ดีๆทั้งนั้นเลย แต่ถ้าเราเกิดเราสุ่มเราจะได้จี้ดีๆหรือเปล่าไม่รู้นะครับผม อ่ะ เราไปดูจี้แรกกันครับ ป้าบ ยันนะครับผม สอง อ่ะ ตั๋วบินที่ระทึกนะครับ สาม หลุมดำนะฮะ สี่ อ่า เจ็ตแพ็กนะครับ อ่า ไม่มีอะไรดีเลยนะครับ เนื่องจากมีหมดแล้ว สำหรับผู้เล่นใหม่ก็หาซื้อได้นะ เพราะว่าน่าจะคุ้มอยู่นะครับ แล้วก็มีอะไรอีกนะครับเมื่อกี้ ยี่สิบเก้า บาทนะครับ นาเดีย ยี่สิบเก้า บาท อ่ะ ลองสุ่มดูนะฮะ เราไม่มีเพชรแล้ว เราอาจจะ อีเวนต์นี้เราอาจจะมารีวิวในส่วนของสายฟรีนะครับผม สายฟรีที่แบบว่าไม่มีเพชรแต่ว่ามี มีเงินนะครับ <laughs> อ่า เราไปเปิดกัน มีสิทธิ์ที่จะได้ S บวกไหมครับ เดี๋ยวเราลองดูนะ อ่า หนึ่งในนั้นมี S บวกให้ด้วยนะครับ นาเดีย S บวกอยู่ในกล่อง แต่คนที่ได้ก็น่า น่าดีใจนะ แต่อาจจะไปแจกพวกเลเวลน้อยๆนะ เพราะเขาไม่มีเพชรซุ่มอยู่แล้วพวกนั้น ป๊าบ นาเดีย แพ็กการ์ดพิเศษนะครับ โอ้โห ไม่มีงูเลยครับ งูนี้โคตรหายากเลยนะ งูกับยันนะครับ งูกับยัน ถ้าเราได้งูเราได้ยัน มันก็จะขึ้นไปตามสเต็ป มีอีกไหม สองเก้าเก้าคูณห้า โอ้ ได้หนึ่งร้อยเพชรด้วย ได้หนึ่งร้อยเพชร แล้วเขาบอกว่า ได้ ได้ห้าแพ็คเลยเหรอ โอ้ อันนี้หนึ่ง แพ็กเกจ แพ็กการ์ดพิเศษ บวกห้า หนึ่งครั้ง แพ็ก การ์ดพิเศษนาเดีย บวกห้า ห้าครั้ง อู้ ห้าครั้ง สอง สี่ หก แปด สิบ โอ้ เท่ากับว่าหนึ่งพันเพชรเลยนะเนี่ย เอาลองแล้วกันครับ แล้วก็ได้คืนมาอีกหนึ่งร้อย ทำไมถึงทำแบบนี้ เพราะว่าแอดมินไม่มีเพชรนะครับผม แต่ว่าอยากรีวิวอีเวนต์ให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะครับผม ถ้าเกิดว่ายังไงก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผม หรือเป็นกำลังใจโดยการที่ donate ให้แอดมินนะครับ คนละห้าบาทสิบบาทนะครับผม เข้ามาได้เลยนะฮะ เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินได้ทำคลิปต่อไปนะครับ โอเค หลังจากซื้อแล้วเนี่ยครับ เดี๋ยวเราขอ restart เครื่องสักนิดนึงนะครับ เพื่อเพิ่ม client เครื่องให้มันแบบว่า เอ่อ ให้ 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 ให้ได้อะ อ๋อ เขาเอาเมนูออกแล้วอะครับ <coughs> ก็ลองดูนะครับ เผื่อได้ของดีๆกับเขาบ้าง สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ โดเนทขึ้นจอนะฮะ ก็ตามคลิปนะครับ ศูนย์ เก้า หนึ่ง หนึ่ง หก เก้า เจ็ด เก้า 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 นะครับผม ถ้าเกิดว่าใครโดเนทเราก็สามารถทิ้งชื่อไว้ได้นะครับ จะขึ้นจอไว้ให้ในคลิปถัดไปนะครับ แล้วก็จะคลิปจะขึ้นชื่อไว้ให้ด้วยนะครับ ในรายชื่อด้านล่าง โอ้โห เขาบอกว่า แพ็กเกจการ์ดพิเศษ เอ้ย แพ็ก จี้เครื่องรางพิเศษ โอ้โห ไม่มีอะไร ไม่ได้อะไรในนี้เลยนะครับ ที่เพื่อนๆเห็นเมื่อกี้ <coughs> นี่ เราล็อกอินใหม่ เราได้อะไรครับ ห้าแพ็กเกจหรือเปล่า เราไปดูกันนะครับ อ่า คุ้มนะ เหมือนกับเราได้มา หนึ่งพัน เพชรเลยนะฮะ โอเค ไป ไปเปิดแพ็คแรกกัน อันแรกนะครับ โอ้ มีแมวครับ แต่ไม่มีงูนะครับ อยากได้งูนะครับ นาทีนี้ โอ้โห ยากแค่ไหนเพื่อนๆดูเอา อ่า งูมาแล้วครับ งูมาแล้วแต่ว่า A บวกเรียนยังไม่มานะครับ อื้อหือ แพ็คสุดท้ายนะครับ ยันมาแล้วหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกัน <coughs> ตอนนี้เราขาดแค่ งู สองใบ เอ้ย งูสามใบ ยันหนึ่งใบ ถึงจะปิดอีเวนต์นะครับ หกพันหกร้อย เพชรนี้จะได้หรือเปล่า ทำไมแอดไม่ใช้ หนึ่งพัน เพชรนี้สุ่ม เพราะว่าแอดจะเอาไว้ซื้อของตอนสองทุ่ม แต่ถ้าเกิดว่าซื้อไม่ทันก็จะเอามาสุ่มเหมือนกันนะจ๊ะ ไป เดี๋ยวเราลองรีวิวสักหกร้อยเพชรนะครับผม โอ้ ในนี้ก็มีนะครับผมก็ ห้าร้อย เพชรนะครับ ไปสุ่มเอานะครับ ไปเชิญเพื่อนๆเอา ก็แจกเยอะเหมือนกันนะ ยันมาแล้ว โอเค เดี๋ยวเราลองสัก หกร้อย เพชรนะครับ ถ้าเกิดว่าไม่ได้ เดี๋ยวเราก็จะลงอีเวนต์กันก่อน เดี๋ยวจะมาทำคลิปใหม่ให้ดูกันนะครับ คลิปต่อไปนะฮะ โอเค ไปกันเลยครับ อ่า ขอยัน A บวกก็ได้ครับ เดี๋ยวงูค่อยไปหาเอา หรืองูหาเอางูก่อนก็ได้ครับ ไม่รู้เอาอะไรก่อนดีกว่านะ เพราะว่าไม่รู้ว่าจะได้อะไร อ่ะ ไปครับ อ่า ยันมาแล้ว ยันครบแล้วนะครับ ขาดแค่งูสามใบ อ่ะ ไปต่อครับ อุ๊ย งูมาแล้ว เราขาดแค่งูสองใบ ของงูอีกสองใบเราก็ปิดอีเวนต์แล้ว ของงูอีกสองใบเราก็จะปิดอีเวนต์แล้ว นี่เราได้มาหนึ่งอัน เราได้มาหนึ่งอัน ขาดงูใบเดียวครับ อ่า เราลืมไปว่า สี่พัน เนี่ย มีสิทธิ์ลุ้นงูนะ อ่ะ ลองครับ ได้หนูครับ หนูผี งูครับ งูจงออกมา แมว งูอยู่ไหมครับ แมว งูมีไหมเอ่ย <laughs> รวมได้อะไรบ้าง ไปดูกัน เออ เราได้ยันมาแล้ว เราได้ A บวกมาแล้ว เราขาดแค่งูอย่างเดียว A บวกมาสอง A บวกมาสอง ตัวสุ่มที่แนะนำนาเดีย เอส หนึ่งครั้ง น่าสนใจไหมฮะ อ่า เราสามารถซื้อตรงนี้ได้ด้วย สามร้อย เพชรนะครับ เขารีเซ็ตให้หมดแล้ว เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้กันสักนิดนึงนะจ๊ะ เพื่อมีอะไรคุ้มๆสำหรับสายเติมนะครับ อุดหนุนเกมเขาสักหน่อยเนาะ สองเก้าเก้า แปดเก้าเก้า ได้เลยครับ แปดเก้าเก้า ถ้า แปดเก้าเก้า จะได้แพ็ค เฮ้ย ห้าเก้าเก้า จะได้ A บวก ไอ้งงกับบวกห้าของ ของเขานี่แหละ อ๋อ ได้แค่หนึ่งอัน หนึ่งอัน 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 มีถุงมือไททัน ลองดูแล้วกันครับ อ่ะ เผื่อได้ของดีๆ แปดเก้าเก้า นะฮะ ที่เราจะเสียไป ถ้าเกิดไม่ได้ เราก็กระอักเลยครับ อีเวนต์นี้ ป๊าบ มาแล้วครับ โอเค ถ้าเกิดเราไม่ได้นะครับ เราพอแค่นี้นะครับ พอแค่นี้จริงๆ พอแค่นี้จริงๆ ตังกินข้าวหมดแล้วเดือนนี้ เงินเดือนออกก็หมดแล้วนะครับ หมดเพราะเกมนี้จริงๆเลย อ่ะ รีเกมก่อนครับ
넷마블
นาเดียนะครับ ทำไมแอดมินถึงต้องเติมแบบนี้ เพราะแอดมินก็อยากเล่นเกมนะครับ ใจหนึ่งก็อย่าว่าแอดมินนะ แอดมินไม่ได้รวยอะไร แต่ว่าก็อยาก อยากได้นะ ก็ตั้งงบไว้นะว่า เออ เดือนนึงอ่ะ เราจะเสียให้เกมนี้แค่ หนึ่งพัน ก็พอแล้ว เออ มันเป็นความสุขเล็กๆน้อยๆของคนที่อยากเล่นเกม แล้วก็อยากได้ของดีๆนะ ถ้าเกิดได้ก็ดี ถ้าเกิดไม่ได้ก็โอเคนะครับ อีเวนท์ที่อาจจะพลาดเติมไปประมาณสัก หนึ่งพัน กว่าบาท แต่ว่าถ้าเกิดมันได้มันก็โอเคนะ แต่ถ้าเกิดว่าไม่ได้ก็ ก็เสียใจนะครับผม ถ้าเกิดทีมงานผ่านมาเห็น แอดมินเต้ Society เจ็บหนักขนาดนี้ ก็ขอให้อวยแอดมินเต้ Society บ้างนะครับผม เพราะว่าแอดมินเต้ Society ขาดแค่งูสองตัวเท่านั้นเองนะครับ โอเค เมื่อกี้เราซื้อแล้วนะครับผม โอเค S บวกเนี่ยเราจะได้อะไรไป เราเปิดการสุดแกร่งแกร่งจริงหรือเปล่าครับ อ่า วิกเตอร์นะครับ อ่า มอร์กาน่า ดาร์กมันโนลานะครับ ก็เด็ดๆนะครับ พูดถึงเด็ดๆอยู่นะ มอร์กาน่านะครับ โอลิน อ่า โอลินได้การ์ดที่ยังไม่เคยมีมาก่อนนะครับ โอเค เราจะสุ่มในส่วนของตัวจี้แนะนำนาเดียนะครับ ว่าจะได้อะไร ถ้าเกิดว่าได้ก็ได้ ได้อะไร อยากได้แกนดูดนะ ไป เพราะที่เหลือมีหมดแล้ว ป๊าบ อ่า ได้อุปกรณ์เขียนแบบจรวดมานะครับ แต่จรวดตัวนี้ไม่ ไม่ค่อยเด้งนะครับผม โอเค อ่า โอเค เดี๋ยวเรามาต่อกันเลยดีกว่านะครับ ก็จากการที่เราสุ่มไป หกร้อย เพชร แล้วก็เราก็ซื้อนะครับ ซื้อแพ็กเกจแค่ประมาณ หนึ่งพัน กว่าเพชรนะครับ หนึ่งพัน กว่าบาทนะครับ เราก็มาเปิดกันเลยดีกว่าครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะ แพ็กเกจแรกครับ งูจงมาแล้ว งูจงมานะครับ มาได้แล้วนะครับ งู ถ้าไม่มานี่ผมเจ็บนะ เจ็บหนักนะครับ เห็นใจผมหน่อยเถอะ จี เอ็ม แมวกับหนูนะครับ ซะส่วนใหญ่ อีกสามกล่องเท่านั้นเอง แมวกับหนูนะครับ แมวกับหนู แมวกับหนู ขอเถอะ สองกล่องสุดท้ายครับ อีกกล่องนึงนะครับ กล่องสุดท้ายจริงๆ โอเค ไม่ได้นะครับ ผมก็เจ็บหนักนะครับอีเวนต์นี้ เพราะว่าเราก็ไม่มีเพชรแล้วนะครับ ก็รีวิวก็จะประมาณนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าใครแบบว่าอยากให้เพื่อนๆดูนะครับว่าไอ้ที่เติมเนี่ยมันได้อะไรกันบ้าง หลายคนชอบถามนะครับว่าแพ็กเกจต่างๆเนี่ยครับที่ทีมงานเอามาขายเนี่ยครับไม่ว่าจะเป็นลดราคา เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เอ่อ แพ็กเกจ ยี่สิบเก้า บาท แพ็กเกจ สองเก้าเก้า แพ็กเกจ แปดเก้าเก้า นี่ได้อะไรบ้าง แล้วก็มามาดูกันคลิปนี้เลยแชร์ให้เพื่อนๆได้รู้กันนะครับว่ามันได้ของดีหรือเปล่านะฮะ โอเค ก่อนจากกันไปนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้แอดมินกันด้วยนะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ หวังว่าแอดมินคงจะได้และปิดอีเวนต์ในไม่ช้า ขอเวลาหาเพชรกันสักนิดนึงนะครับ เพราะขาดแค่งูสองใบเท่านั้นเอง โอเค ลากันไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายครับผม
ว่าความคิดถึงที่มันส่งไปไม่ถึงเธอ แล้วมันทำให้เธอนั้นลืมว่าใครยังรอตรงนี้